สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเขามาหลาย พ่อเลี่ยม เนาะครับ แม่นบ่แม่นงวดที่ผ่านมา พ่อเพิ่นให้คู่เดียวตัวเดียวศูนย์เก้า นะครับวิ่งเก้า นะครับ อ่าเอานี่กำลังยางตามหลังพ่อพ่อไปหุ่นพ่อพ่อ ครับเอาพ่อเพิ่นไปทั้งพุ่นก่อนเดี๋ยวไปทาพ่อเพิ่นอยู่พุ่น ท่านผู้ชมนะครับ นะครับพ่อเลี่ยมนะครับสุดยอดเซียน <laughs> พามารับชมตองวดนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชมตามพ่อเพิ่นมา มาหาพี่ละ นะครับปูกับแม่นนะครับ
นุ่มน้อยนะ
<laughs> ลูกศิษย์ปูตัวนี้ โอ้กราบนมัสการครับปู
เอาซะมึงอ่ะเลย
โอ้เก้าศูนย์คักเนาะปูเนาะ
โอ้ยครับโคตรนั่นไปมันกับมาน้ำกันครับโคตร
นี่นะครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเดี๋ยวเราฟังเลย
ครับพอดี
ค่ะอ้าวถุงขนมผู้ใดเนาะนี่เนาะ
ทุกขนมผู้ใดนี่
ใช่เลยใช่
ถุงขนมใครนี่
เอานะครับ สวัสดีครับพ่อเลี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
เอาท่านท่านผู้ชมนะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจน้ำใจพ่อ
เป็นหยังนี่ ที่
ครับซื้อซื้ออ่าพ่อ
โอ้โห
ไปซื้อขนม
ได้ซื้อ
โชคดีเด้อ
พ่อได้ซื้อขนมซื้อยาพ่อ
ครับครับผมครับผม
อ่าสวัสดีจ้า
<laughs> ซื้อหวานซื้อยา นี่ครับท่านผู้ชม พ่อเลี่ยมนะพี่น้องเนาะหาผู้ใดได้โชคน้ำพ่อเพิ่นก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม วิ่งเก้าศูนย์เก้าตัวเดียวอู้ ปูก็ถึงว่าปูก็ถึงว่าการันตีเลยว่าพ่อเพิ่นนี่
งั้น
แม่นนะปู
งั้น
<laughs> ของของปูปูได้ยังครับมือใด
ไป
ของปู
เอาน้ำเลยก็ได้
<laughs> อะไรก็ได้
มันไปอย่างนั้นมันบ่เรียกกันมันเรียกเรา
เมื่อ เมื่อสุดท้าย
ครับ
พ่อไปเอา แปดสองตัวเดียว
แปดสอง
ครับ
ละศูนย์เก้าบ่ได้บ่พ่อ
ศูนย์เก้านี่
แย่เลยบ้า
จะจะให้เว้าเถอะ
บ่จะเพียกใช่กันนะ
มันยังบ่ มันผิดบ่ได้กลับเท่านั้น
อืม
ว่าสิกลับให้แล้วแล้วแต่ศรัทธาว่าซั่นดอกื
ครับ อ ม อืม
มือมือสุดท้ายนั่นไปเอา มาเข้าแปดสองแต่ว่าลดแต้มเดียว
แล้ว ครับ
เที่ยน้อยเที่ยวน้อยก้อนมันเป็นเจ็ดแปด
ครับ
มันก็ได้อยู่
อื ม อืม
แต่ว่า อันนี้บ่ทันการันตีเลยรอบนี้
อ่าเอาจัง
ยังบ่ทันได้ครับปานใด
จังไหนมากเกินเกินไปก่อนนะพอเด้อเดี๋ยวใกล้ๆมาหาพ่ออยู่แล้ว
ว่าสิบ่เข้าซ้ำ
อืม
ว่าอยากให้เขาเด้อเดี๋ยวนี้
ว่าอยากให้เขาดิติพ่อ
หัวขวานเจ้าของเขาไปออกเถอะ
อืม
เขาไปโคตรเห็น
เออบ่เขาจังได้แต่ปูปูยังว่ามันเข้าแล้วตัวนี้
เออมาแล้ว
ปูว่ามาแล้วเก้ากับศูนย์น่ะปูกับบังไว้ซื้อที่ของปูในกระได
แต่ว่าโอ้ย
อืม
แม่นบ่น้อไปเข้า เอฟ ซี นี่เนาะ
เอาพ่อ
อยากอาย
ถ้าผมได้ลอตเตอรี่ผมได้เก้าศูนย์นี่ปูตาไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อศูนย์เก้า
เจ้า ว่าแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> เอาอีหลีครับปูผมไปซื้อลอตเตอรี่ผมไปซื้อศูนย์เก้าดิพ่อเลขเนี่ยได้เก้าศูนย์แต่ลอตเตอรี่ไปเอาศูนย์เก้า
อ่า
อ่าก็บ่ได้ตัวบาทเนี่ย
ฮอดมื้อสุดท้ายบ่เอาซ้ำเด้ค่ะพ่อศูนย์เก้านี่
เออ
อืม
เอาอยู่พ่อคนมาแต่ว่าพ่อบ่ได้เอาเก้าศูนย์
โอ้ โอ้บ่กลับ
เออ บ่กลับ
โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
อืม
เรียก
อืม
เรียกมันมามัน
ก็สิบ่กลับ
มันมาศูนย์อยู่ท้าย
มันอันมีอันนั่นล่ะเพิ่นว่าบ่ให้กลับก็เลยบ่กลับ
ครับ
อันมันเสียสัตว์อันนี้ล่ะ
โอ้เอาเอาเนาะพ่อ้ได้มาตรงๆเนาะพ่อเนาะ
โอ ค่ะ
ครับ
เออเอาตามเพราะว่าตามเซียนพ่อเพิ่นว่า
แต่มันเด่นตัวเดียวนะมันเก่าอยู่แล้วนะ
เก่าอยู่แล้วที่พ่อ
ว่า
อืม
อื มอืม
คืองวดก่อนนี่แหละแปดกับเด่นค้นหนึ่งว่าเด่นเจ็ด
โอ ครับ
อันนี้คือกัน
นี่
อืม
จากเก่าบ่เด่นกับศูนย์เอามามันเด่นมามันนั่นทั้งสองอ่ะ
ครับ
งวดที่แล้วมัน
อืม
ได้มาสองอย่าง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามือสุดท้ายมันเป็นแปดสองไปได้แปดสองมา
ครับผม
ลดแต้มเดียวเอง
อืมอืม
ว่าโอ้รอบนี้เป็นเราเฒ่ามาให้สัมภาษณ์อีกแล้วเนาะ
อืม
อีกแล้วเนาะ
<laughs> มาแล้วพอ เอฟ ซี เพิ่นนั่งถามตัวนะครับเอาพองวดนี้ว่าจังไดจะมาตรงกับปูอีกบ่นะครับ
อืม มันสินั่นมาบน
ครับ
เป็นหกสามลองเบิ่ง
หกสามที่พ่อ
ครับ
ได้หกติ
อืม
หกนะ
คือเด่นเด่นหกบ่
หก
อืมเอาท่านผู้ชมหกสามตัวเดียวของโพเลียมไม่เยอะนะครับแม่นบ่แม่นเดี๋ยวไกลมือเดี๋ยวมาอีกเพราะว่าวันนี้เพิ่งวันที่สองเองนะพ่อหวยเพิ่งออก
ครับ
อ่าถ้าแม่นบ่แม่นมีหลักฐานอยู่นะครับท่านผู้ชม
เออ เดี๋ยว
อืม
บ่ทันได้การันตีได้ดอก
แต่ว่าหกสามท่านได้การันตี
ครับ
อ่าเห็นบ่พี่น้องเซียนเพิ่นว่าถ้าตัวใดการันตีคือตัวนั้นเอาเมื่อนั้นผมมาไอ้รอบหลังนะครับมากับคุยกับพ่อธเนศพ่อพ่อก็ยังยืนยันว่าศูนย์เก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์อืมที่นั่งคุยกับปูพร้อมอืมเอาพ่อเลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขียนให้
ยังบ่ทันมั่นใจดอก
ท่านได้มั่นใจที่พ่อ
ครับหกสาม
อืมนะครับผมเอาเดี๋ยวครับขยับพัดลมปูจะเข้าอ่ะสาธุครับปูปูว่าปิดพัดลมก่อนก็ได้นะครับเอาอันนี้มาว่าง เอฟ ซี มันเห็นนำพ่อเลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อพอคนว่าวิ่งวิ่งหกหกสามแต่ว่าท่านได้การันตีมันบ่พอ
ครับ
อ่า
เข้า
ข่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมาไกลมืออีก สามสี่ มือจะเป็นงานบุญแล้วแม่ท่านผู้ชมนะครับเนาะเพราะว่าจะยากเพราะว่าขันมากก็คือจะคุยกับพ่อบ่ได้เพราะว่าอยู่วัดเป็นงานบุญวันที่หกนะครับงานก็จะเริ่มแต่วันที่สี่วันที่ห้านะครับก็จะหลังมือบุญบ่าวเฒ่าก็จะมาอยู่มาทำบุญน้ำปูนะครับก็จะมาเหมาลำวงให้พ่ออ่าซุ่มเนี่ยครับอ่าคุณคุณพ่อวัยรุ่นแรกเข้านี่แหละครับให้เพิ่นได้ออกกำลังกายต่างในทำบุญไปนํ <laughs> ก็จะมาซอยดาวนํท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าขันมามืองานย่านเสียงเพลงพี่น้องเพราะว่ามีหมอลำซิ่งมันบ่พ่อแม่นแม่นบ่ปู
งาน
ยามสิ่งกลางเว้น
ครับมีหมอลำซิ่งมันจะถ่ายคลิปบ่ได้ที่จริงมาอยากจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพร้อมเด้พี่น้อง
เพื่อนกับระวง
ครับมีลำแต่ว่ายามคืนเป็นลำวง
ระวง
อืม
ระวงย้อนยุค
ครับยามคืนบ่าวเฒ่าก็ย่านขันบ่ได้มาก็จะให้ค่าบัตรพอไว้ตั้งแต่ตอนมาเฮ็ดบุญยามยามกลางวันกลางเว้นพี่น้อง
เดี๋ยวเราขอจับละ
จะมาซอยดาว
เอาไว้ยุ่ง
นะครับ หกสามเนาะพ่อเนาะ
ครับหกสามลองเบิ่ง
อืม นี่
เข้าๆไว้แต่ว่าก็บ่ทันมั่นใจดอก
ข่าวๆไว้ ครับอืม
เข้าไว้ซื่อ
เอา งวดงวดที่แล้วมือสุดท้ายไปได้ไอ้ไปได้ไอ้แปดสองติพ่ออ
แปดสองบ่าวเฒ่าบ่มา
ื ม
ค่ะ
ท่านได้มั่นใจครับ
ครับ
อืม
ตัวเราต้องมีส่วนประกอบมาอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ที่พ่อ
ครับ
อืม
อีกจักสี่ห้ามื้อเพิ่นจั่งสิได้อีกเทื่อหนึ่ง
อ่ากันหลังบุญเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลังบุญจะมาฟังอีกที่หนึ่งพี่น้อง
ครับเพิ่นน่ะจ่อๆเออ
ประมาณวันที่เจ็ดที่แปดเนาะพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ
อืมเอามาละพ่อเพิ่นก็เลยว่านี่ละหกเด้อพี่น้องหกสามอืมนะครับเม็ดเดียวพี่น้อง <laughs> นี่แล้วผมมักตัวแล้วมักคักนี่
อย่าแล้วครับ
ศูนย์เก้านี่ท่านผู้ชมเนาะครับ
โอ้แต่ว่ามามื้อนั้นพ่อก็มั่นใจคักเด้เนาะเก้าศูนย์พ่อว่า
อืม แมน อืม
ศูนย์เก้าเด้อเพิ่นว่า
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์บ่ได้
อืม
ค่ะ
กลับว่าซั่น
อ
อืม
ครับมันมาออกกลับซะติ
ืม
ค่ะ
<laughs>
โอ้แม่นอีหลีเนาะพ่อเนาะ
เออ อืม
อ่าผิดสัจจะอยู่ดอก
เออโอ้แต่ว่าพ่อเพิ่นพ่อ
แต่คืนคืนคำเจ้าของ
พ่อเพิ่นก็ซื้อตรงๆเด้อพี่น้องศูนย์เก้าพ่อเพิ่นก็เอาแต่ศูนย์เก้า
มันต้องสีควายอยู่นี่
อื ม
ควายอยู่นี่
โอ้
ควายอยู่นี่
เนาะเอาเขาเจ้าถือหลายบ่ละอยู่นี่อยู่วัด
บ่แล้ว
บ่ปู่
แม่นตาม
มันบ่ค่อยมีคนถูกเดะ
เมีย เมียพญายาวพ่อยาวก็ได้อยู่
เออได้อยู่พ่อย่าเพิ่นเอาเมียเพิ่นได้อยู่
พดพดปีนอันอวยอวยหกศูนย์ไปเป็นเก้า
เพิ่นเพิ่นก็ให้ศูนย์เก้าอยู่ที่ปู่
เออบ่บ้านเมียเมียเพิ่นน่ะมาคุยกันน่ะ
เออ
ผมเอา
หกศูนย์น่ะปุ๊บป่วยหกศูนย์มันมันเป็นเก้าวันพอทะเนียนมาว่าหกก็เป็นหกเก้าก็เป็นเก้าก็ข้อที่บ่ได้สนใจ
อืม เขา
เจ้า
บ่เรียนศูนย์อยู่แล้วว่าน่ะเออ
โอ้ย
ค่ะ
เพิ่นผู้หนึงเรียนเก้าผู้หนึงเรียนศูนย์เนาะ
อยากอาย
ครับ
ลางมา
เจ้าของไปโผล่ออก เขาไปคิดพ้อโอ้ย
อืม
บ่เคยออกแท็กซี่จักเที่ย
ครับอืม
เอาก็จะได้เห็นพ่อเลี่ยมตัวจริงแล้วเนาะพ่อเนาะบัดนี้
เออแบ่งป
อืม
ครับ
ค่ะ
ันมันมานก็ได้บุญ
อืม
อืม
กุศลไป
ครับอืม
ครับ
มันเป็นแค่แนวทาง
นั่นล่ะ
นะครับ
ต่อไปก็ลองเบิ่ง
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
หาเพิ่นได้โชคนำดอกพ่อ
ครับ
ถือว่างวดแรกนี่พี่น้องพอดีปูวานี่เด้อ
เอาอาวุธ
พ่อเพิ่นก็แม่นเด้อปูวานะครับถามคุยกับพ่อเพิ่นเอาดอก พ่อมันก็ว่าศูนย์เก่านี่ตัวเดียวเนี่ย
ถ้าว่าตรงกันจะจับใส่กันได้แล้วส่วนมากมันมาตรงกันที่มันใส่กันไม่ได้อ่ะ
อ่า ครับเห็นบอกพี่น้อง
เทว่าส้นกันนะ
วิ่งเก้าเด้อพรมาศูนย์เก้าคู่เดียวเท่านั้นนะครับอืม เอานะครับท่านผู้ชม หกสามนะพ่อเนาะ
ครับ ลอง
งวดนี้
ย้ำๆครับ
เยี่ยมแยมมึงก่อน หรือ หลังบุญ
ครับ
เดี๋ยวจะพามาหาพ่ออีก
ครับ
ให้พ่อได้เพราะว่ามันหัวตะหวยออกแล้วพ่อเนาะ
ครับ
หัวตะได้มือเดียวพี่น้องเออ
แล้วท่านมีส่วนประกอบมา
ท่านนี่มีตัวประกอบท่านนี่มีอันนั้นอันนี้มาจับใส่มามานั่นใส่กันเบิง
ครับ
อืม แต่ว่าถ้าให้ก็คือจะให้บ่หลายดอกเพิ่นว่าพ่อ
บอกว่าหลายคู่หรอก
อืม อืม
ใส่แม่นๆคือศูนย์เก่านี่แหละ
คือศูนย์เก่านี่
ครับ
เออ เอาเนาะครับท่านผู้ชม
แม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่ง
<laughs>
ค่ะ
บ่ได้ไปหาหลาย
ว่าได้ไปหาหลายเนาะพ่อเนาะเออ อืม เอานะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อหกสามเม็ดเดียว พ่อเลี่ยม นะครับ วิ่งหก เดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังมือบุญพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาหาพ่ออีกที่หนึ่ง นะครับพ่อเพิ่นจะได้ตัวใด นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับผมเอาขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
นะครับขอบคุณครับพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า